เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเติ๊กกี้อีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่2นะครับของโปรแกรม Filezilla Server นะครับคลิปนี้นะครับมีการถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับในช่อง YouTube นะครับอยากจะแชร์ไฟล์นะครับ Filezilla Server ไปยังอินเทอร์เน็ตภายนอกนะครับเพื่อส่งข้อสอบนะครับส่งวิดีโอนะครับให้กับเพื่อนนะครับแต่ไฟล์มันใหญ่นะครับจะไปฝากใน Google Drive Dropbox หรือว่าแชร์อะไรพวกนี้นะครับมันก็ไม่เพียงพอนะครับมันมีเนื้อที่เป็นร้อยๆจิกนะครับเราก็เลยจะต้องส่งเป็น Filezilla ไปนะครับเรามาดูวิธีการนะครับที่เราจะแชร์ออกไป network ภายนอกนะครับคลิปนี้ก็อย่างที่บอกเป็น EP ที่2นะครับหากเพื่อนๆจะใช้ในการแชร์ในวงแลนนะครับหรือว่าเป็นคลิปเบื้องต้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆกลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับซึ่งผมจะทิ้งลิงก์สอนติดตั้งนะครับไว้ใต้คลิปนี้เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเรามาต่อกันเลยนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับในคลิปที่แล้วผมพาเพื่อนๆไปแชร์ในวงแลนที่เราใช้งานกันได้แล้วนะครับคลิปนี้เราจะออกไปอินเทอร์เน็ตภายนอกกันนะครับในการตั้งค่านะครับเราก็มาตั้งค่าเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับเราไปที่เซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็มาที่config นะครับในคลิปที่แล้วผมตั้งค่าในส่วนของ user นะครับผมจะใช้ user เดิมนะครับแล้วก็ที่อยู่ไฟล์นะครับเป็นที่อยู่เดิมนั่นก็คือไฟล์นี้นะครับใช้ user เดิมที่อยู่เดิมนะครับเราก็มาตั้งค่าอีกนิดหน่อยก็คือในส่วนของ FTP นะครับเราจะเจอตรงนี้ FTP and FTP over นะครับกดเข้ามาเลยนะครับเราจะมาจัดการในส่วนของ Passive Mode นะครับตรงนี้นะครับของเพื่อนๆมันจะยังไม่ติ๊กนะครับเราก็สามารถทำการติ๊กนะครับแล้วก็กำหนด range เพื่อทำ Passive ได้นะครับบางคนอาจจะมี range ที่จะทับกันอยู่นะครับตรงนี้เป็นลิงก์ที่ 40,000 กว่าถึง 60,000 กว่าผมไม่ได้ใช้งานนะครับผมก็เลยติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็ใช้ลิงก์ทั้งหมดเลยนะครับหรือว่าเราติ๊กออกอย่างนี้นะครับมันก็จะรู้โดยปริยายว่าเราจะใช้ลิงก์ตามนี้นะครับ49 จนถึง 65 นะครับหรือว่าเราจะติ๊กถูกแล้วก็ใช้ 49 ถึงแค่ 60,000 ก็ได้นะครับแบบนี้นะครับหากเราไม่ซีเรียสเราก็ใช้ลิงก์ตามที่เขากำหนดมาเลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ forwarding เราจะส่งมาที่อยู่ที่เครื่องไหนนะครับก็คือเครื่องนี้นะครับที่เราใช้ในการ forward port มานะครับก็จะเป็น IP 192.68.1.249 ก็เครื่องที่เราใช้แชร์ไฟล์จากคลิปที่แล้วเลยนะครับเพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยนะครับขอให้กลับไปดูคลิปก่อนหน้านะครับตั้งค่าเพียงเท่านี้เองนะครับสำหรับเจ้าโปรแกรม Filezilla Server นะครับเสร็จแล้วกด Apply นะครับก็โอเคไปนะครับหลังจากที่เราตั้งค่าในส่วนของโปรแกรมเพียงเท่านี้เรายังไม่สำเร็จนะครับไปที่เซิร์ฟเวอร์ให้เราไปที่เราเตอร์ของเราต่อนะครับเพื่อไปทำการ forward port นะครับ เราเตอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็น 3BB นะครับ HG8145V นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปที่หน้า forward port เลยนะครับ แต่ละเราเตอร์จะไม่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในหน้าที่ผมจะใช้ในการ forward port นะครับ ในการ forward port ของเราเตอร์ของเพื่อนๆแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องเตรียมมานะครับ มีดังนี้นะครับ ลืมบอกไปนะครับ พอร์ตที่เราจะต้องเตรียมก็คือพอร์ต Connect นะครับ พอร์ต Connect หรือว่าพอร์ต file share ของFTP นะครับ เราจะใช้พอร์ตที่ 21 นะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ อีกอันนึงก็คือ Passive นะครับ ตามนี้นะครับ เพื่อนๆก็จดไปได้เลยนะครับ เราจะเปิดดูแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็มาที่ forward port ของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้เราเตอร์ 3BB นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำการตั้งชื่อนะครับFTP file share นะครับ แล้วก็เครื่องที่เราจะใช้ในการแชร์นะครับ ก็คือเครื่อง.254 นะครับ254 249 เดี๋ยวแป๊บนะครับ ความจำสั้นนะครับ ก็คือเจ้าเครื่องนี้249นะครับ เครื่อง249นะครับ แล้วก็ add port ขึ้นมานะครับ พอร์ตที่เราจะใช้นะครับ มันจะมีอยู่2ช่วงครับ พอร์ต connect ก็คือพอร์ต21นะครับ ตรงนี้นะครับผมใช้พอร์ตตรงๆเลยนะครับ หากเพื่อนๆอยากจะ secure นะครับ เราก็ทำการสลับพอร์ตนะครับ ในส่วนของพอร์ตภายนอกนะครับ ซึ่งพอร์ตภายในตรงเนี้ยมันจะเป็นพอร์ตของโปรแกรมของเรานะครับ เราจะเปลี่ยนของเขาไม่ได้นะครับ พอร์ตภายในจะต้องตรงกับเครื่องที่เราใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็พอร์ตภายนอกแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะใช้พอร์ตอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นพอร์ต 2121 นะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่างนะครับ แล้วก็ความ secure ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ add ขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ พอร์ตที่จะต้องใช้นะครับ ในการ add port นะครับมันอาจจะต่างกันนะครับ จริงๆนะครับ เราสามารถ add port แล้วก็ apply ไป แล้วก็มาสร้างพอร์ตใหม่อีกช่วงหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะ add ไปช่วงผมจะ add ไปทีเดียวเลยนะครับFTP เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นพอร์ต passive นะครับ passive อย่างที่บอกนะครับตั้งแต่ 49152 นะครับ จนถึง 65534 นะครับ แล้วก็พอร์ต passive ตรงนี้นะครับ เราจะ ต้องตรงกันทั้งฝั่งนอกและฝั่งในนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเขา ส่งการยืนยันหรือว่าการเข้ารหัสมานะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะครับ 65534 นะครับ เดี๋ยวตรงหรือเปล่าเอ่ย 4915265534 นะครับ ตรงตามนี้นะครับ แล้วก็กด apply นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ทำการ forward port เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะต้องไปที่ port check ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คพอร์ตดูนะครับ ผมจะเข้าใช้งานด้วย DNS นะครับ ผมจะไม่ใช้ IP นะครับ เพราะว่าเดี๋ยว IP มันเปลี่ยนได้เรื่อยๆ อย่างที่บอกนะครับ testlab.ddns.net นะครับ เช็คดูนะครับ port open นะครับ ตอนนี้การตั้งค่าในส่วนเครื่องที่เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับการ forward port นะครับ แล้วก็จะต้องมี DNS ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปที่เกี่ยวข้องอยู่ใต้คลิปนี้เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วเรามาดูที่เครื่อง Client กันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเครื่องที่เป็น Client นะครับ ที่อยู่คนละวงแลนเลยนะครับ อยู่คนละอินเทอร์เน็ตคนละบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู IP กันก่อนเลยนะครับ เมื่อกี้ตัวท้ายนะครับเป็นอะไรนะครับ จุด3ลงท้ายนะครับ อันนี้ผมแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ จากมือถือนะครับ IP ที่ได้นะครับก็จะลงท้ายด้วย 56 นะครับ ก็อันนี้นะครับก็เพื่อนๆให้เห็นความแตกต่างเลยนะครับ สำหรับเครื่องที่เป็น Client นะครับ เราจะเข้าด้วย DNS เฉยๆไม่ได้นะครับ เราจะต้องไปทำการดาวน์โหลด Filezilla เราจะต้องไปทำการดาวน์โหลด Filezilla Client นะครับ เราก็ไปที่เว็บ Filezilla ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Filezilla นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดที่เป็น Filezilla Client นะครับ หลังจากที่เราทำการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ในตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ติดตั้ง Opera เสริมเข้ามานะครับ ผมก็จะกดที่ Decline เลยนะครับ แล้วก็กด next นะครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ Hostname ตรงนี้นะครับ เราสามารถใส่ IP ที่เป็น IP หน้าเราเตอร์หรือว่าหน้าบ้านได้เลยนะครับ แต่ IP ผมจำไม่ได้ ผมก็เลยจะเลือกใช้ DNS นะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น lab test นะ test lab นะครับ test lab dds net test lab นะครับ username ก็เป็น test นะครับเหมือนกับที่อยู่ในวงแลนเลยนะครับ password เดียวกันเลยนะครับ แล้วก็พอร์ตตรงนี้นะครับ จะเป็นพอร์ตที่ 21 นะครับ แล้วก็พอร์ตภายนอกที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ เพื่อความ secure นะครับ เราก็ใส่2121 นะครับ เพื่อไม่ให้มันเป็นพอร์ตที่ 21 นั่นเองนะครับ เราก็กดที่ connect นะครับ หากมันหาเจอหรือว่าถูกต้องนะครับ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ หากหาไม่เจอนะครับ มันจะเป็นสีแดงๆ error นะครับ กดโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับผมสามารถเชื่อมต่อที่บ้านของผมได้แล้วนะครับ ด้วยโปรแกรม Filezilla ในส่วนของ Client นะครับ คลิปนี้นะครับมันก็จะยาวนิดนึงนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ฝากกดถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมเติ๊กกี้ก็ขอลาเพื่อนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ